ตามหา D-max Cab ยกสูงเข้ามาแล้ว 1 คันค่ะ ปี 2022 นะคะ เป็น 1.9 Hi-Lader ค่ะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ลูกค้าของเรามีหลายสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาใหม่ สีเทาดำนะคะ ลูกค้า โดยเฉพาะคันนี้นะคะ รถสวยกิ๊กเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์120,000เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้ D-max ตัวยกสูงนะคะ คันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาถึงก็รีวิวให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะโคมไฟหน้าใสแจ๋วไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของสีรถค่ะลูกค้าเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ ถามว่ารถมีเก็บสีบ้างไหมอาจจะมีบ้างนะคะ ร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดว่านะคะ เก็บสีไม่ตั้งแถบตัดไปได้เลยค่ะ เราไม่ขายนะคะที่ความน้ำท่วมไม่เอามาจอดค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 539,000 บาทนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าค่ะลูกค้า กันชนหน้านะคะ มาพร้อมกับโครเมียมนะคะ โลโก้อีซูซุนะคะ รถสวยหล่อเลยทีเดียวค่ะสำหรับโฉมหน้านี้ของอีซูซุนะคะ นี่ค่ะ ที่สำคัญรถคันนี้นะคะ ออกมานะคะ ก็คือวิ่งน้อยใช้งานน้อยไมล์120,000ถือว่านะคะไม่เยอะค่ะ รถตรวจเช็คเบื้องต้นให้แล้วนะคะ 30 จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ซื้อออนไลน์ได้ทุกจังหวัดค่ะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไล่ให้ดูรอบคันค่ะ บันไดข้างมีมาให้แล้วนะคะ สำหรับเชื้อเพลิงนะคะคันนี้เติมดีเซล B7 นะคะ ถ้าเป็นรถกระบะ ด้านหลังค่ะลูกค้ากันชนท้ายก็มีมาให้ครบนะคะ ไฟหน้าไฟหลังไฟข้างนะคะ เราเช็คให้หมดแล้วค่ะ ในส่วนของระบบไฟ ระบบแอร์ของเหลวต่างๆ เราก็เช็คให้นะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ 10,000 กิโลค่ะ วิ่งยาวๆไปเลยนะคะ คันนี้มีกล้องมาให้ด้วยค่ะลูกค้า กล้องด้านหลังนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์มีมาให้ครบนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยๆเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ โดยรวมรอบคันถือว่ารถสวยค่ะลูกค้า ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆสำหรับราคานี้นะคะ 539,000 บาทนะคะ D-Max ยกสูงนะคะ เดี๋ยวไล่ไม้ดูในส่วนของยางกันนิดนึงค่ะลูกค้า สำหรับยางคันนี้เป็นยางปี 2024 นะคะ ดอกยางหนาๆ พร้อมใช้งานนะคะ ใต้ซุ้มล้อลูกค้าดูได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูถึงความใหม่นะคะ ลูกค้า ใครดูรถไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปได้เลยค่ะ พลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมเขาดูยังไงนะคะ หลักการเบื้องต้นค่ะลูกค้า กุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวปลดล็อกให้ดูเดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะ เปิดมาด้านในค่ะ สำหรับประตูนะคะ ลูกค้าเปิดกว้าง 90 องศานะคะ เรียกได้ว่าขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ครอบครัวตัวใหญ่ตัวเล็กก็ ขึ้นลงง่ายนะคะ ขอบประตูต่างๆ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ก็คือเดิมๆนะคะ เครื่องหมายมอก.จากอีซูซุก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า สำหรับขอบประตูรถนะคะ ใครดูรถไม่เป็นดูตามได้เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยจากโรงงานนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ อันนี้ฝั่งคนขับนะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามได้เลยนะคะ ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาดึงดูเองได้นะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่มกันถนนลื่นนะคะ แล้วก็ตรงกระจกด้านข้างนะคะ อันนี้ประตูด้านข้างก็จะมีที่ปรับกระจกซ้ายฝา ตัวล็อกประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า สำหรับเลขไมล์ค่ะ ไมล์120,000นะคะคันนี้ไมล์120,000เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะ ออกง่ายค่ะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มารายได้จริงค่ะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถมาออกรถกับเซลเอได้นะคะ โทรตรงก็ไม่ได้เลยที่เบอร์ 0945989256 ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ คุยเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหัวน็อตนะคะ แผงประตู หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะ เกลียวน็อตไม่แตกค่ะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คด้านซ้ายนะคะ ก็เดิมๆค่ะ ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คเดิม สำหรับด้านในนะคะคันนี้ก็หน้าจอประมาณนี้นะคะแอร์เราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำงานปกติเย็นเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ พวก book service อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้า เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ หนาๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ตามเซลเอมาได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันด้วยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สำหรับนะคะคานด้านหน้านะคะ ลูกค้า คานเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตเกลียวไม่แตกไม่มีรอยขยับค่ะ แผ่นเพจนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัตทรีตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ ตรงนี้ต้องไม่มีรอยตอกรอยงัดนะคะ ลูกค้าแล้วก็หัวน็อตนะคะ แก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวาเกลียวน็อตต้องไม่แตกนะคะ ลูกค้ารถเดิมโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์คขอบกระโปรงต่างๆ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ สำหรับฝากระโปรงนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนสภาพสวยไม่มีรอยเปื่อยยุ่ยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนค่ะลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ วิ่งยาวๆไปเลย 10,000 กิโลนะคะ ตัวรถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยรถของเรานะคะ ลูกค้าจะได้รถสวยเดิมแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจ D-Max ตัวยกสูงคันนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยค่ะ สามารถออกได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ จับจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท 1,000 บาทค่ะ ใครไม่สะดวกมาเราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ เตรียมเอกสารไว้ให้ครบ 3 วัน 4 วันรถอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถน้องเอก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นกันค่ะยะลาปัตตานีหาดใหญ่สงขลานะคะ ออกได้ทุกจังหวัดค่ะ ชุมพรนะคะภูเก็ตพังงา ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยค่ะ สอบถามปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้เงื่อนไขง่ายๆค่ะลูกค้า อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 12,000 นะคะลูกค้า หรือถ้าใคร 10,000 ที่บ้านมีสวน ก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะคะสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียน มีสวนอะไรกันแล้วแต่นะคะ ลูกค้าทักมาคุยทักมาปรึกษากันได้ก่อนนะคะ สำหรับชาวสวนนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ก็ สำเนานะคะ สมุดเกษตร สำเนาโฉนด หรือสปก.นะคะ ใช้แค่สำเนา ลูกค้ามีเอกสารอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยค่ะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่3อย่าง ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ลูกค้า หนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง3เดือนนะคะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่3-4อย่าง แต่ถ้าเป็นค้าขายนะคะ ใช้บิลที่เราซื้อของมาขายได้เลยค่ะ ใครมีทะเบียนการค้าแนบทะเบียนการค้านะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง 1,000 นะคะ ฟรีจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉิน กุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์นะคะ ลูกค้า มีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกค้าจะเข้าเงื่อนไขธนาคารไหน อยากผ่อนกี่บาท อยากดาวน์กี่บาท สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 094 598 9256 นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าโอเคก็สามารถทำจองเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดค่ะ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าเงื่อนไขธนาคารต่างๆนะคะ มีเงินดาวน์กี่บาทอยากผ่อนเท่าไหร่ ก็สามารถโทรตรงเข้ามาได้ที่เบอร์ 0945989256 ค่ะลูกค้า ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองค่ะ ตรวจเช็ครถทุกคันก่อนเอามาจอด รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคันค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจคันไหนสเปคไหน ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ที่เซลล์เอนะคะ ของเรามีหลายสาขาทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะคะ อยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่น้องเอกำลังอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่มอตาปีเก่านะคะ ลูกค้ามอตาปีเก่า เส้นใกล้ๆกองบิน7เลยค่ะ ใครมาไม่ถูกก็ยกหูกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวน้องเอแจ้งพิกัดให้นะคะ 0945989256 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลเอด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าน้องเอเอารถมาอะไรมาขายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ